ฮือฮาเด็กแรกเกิดน้ำหนัก 5.2 กิโลกรัมแห่แซวสนั่นลืมตาดูโลกปุ๊บไปโรงเรียนได้เลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ TikTok @evwetsy ได้ออกมาโพสต์คลิปสุดฮือฮาเผยให้เห็นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกน้อย แต่ทำเอาหลายคนเห็นถึงกับต้องตะลึง เพราะน้องตัวโตและจ้ำม่ำมากๆทำเอาโซเชียลเลยแห่แซวสนั่นลั่นลืมตาดูโลกปุ๊บไปโรงเรียนได้เลย โดยผู้โพสต์ระบุว่า คุณหมอก็ตกใจกับตัวผมมากครับ ผมสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์มามากครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กแรกเกิด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กทารกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องอาเนช พร้อมไปเรียนแล้วครับ กินนมเก่งมาก ซึ่งน้องมีชื่อว่า น้องอาเนช มีน้ำหนักหลังเพิ่งคลอดถึง 5.275 กิโลกรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้คุณแม่ยังได้อัปเดตคลิปน่ารักๆของน้องให้ชมเรื่อยๆในช่อง TikTok อีกด้วย ทั้งนี้หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วก็เอ็นดูไม่ได้ เพราะความน่ารักจ้ำม่ำของน้องน่ารักเกินต้านจริงๆ แถมยังแห่เข้ามาแซวสนั่นว่าคลอดวันนี้ พรุ่งนี้เตรียมแบกเป้ไปโรงเรียนได้แล้ว บ้างก็เข้ามาขอเคล็ดลับจากคุณแม่ว่า ตอนท้องบำรุงอะไรบ้าง น้องเลยคลอดออกมาน้ำหนักดีขนาดนี้